วันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของ การเลี้ยงกบในระบบไบโอฟลอคครับ การเลี้ยงกบในระบบไบโอฟลอคของผมเริ่มต้นเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนี่เป็น episode ที่สอง อี พี สอง นะครับ ผมดูจากจำนวนกบที่เราปล่อยลงไปเลี้ยงนะครับ ตอนนั้นเราปล่อยประมาณสัก สองร้อย ตัวนะฮะตัวละบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับ แล้วก็ขนาดของตัวก็ประมาณสัก หนึ่งเซนนะฮะประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ตอนนี้ถามว่ากบมี อัตราจำนวนรอดอยู่เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณสักร้อยตัวนิดๆนะครับ วันนี้ผมเลี้ยงผมปล่อยน้ำแล้วก็ทำความสะอาดครับ กบเหลือน้อยครับ ผมก็พยายามดูนะฮะว่ามันมีการตายหรือไม่ ในช่วงสัปดาห์แรกที่เอามาปล่อยครับกบตายไปประมาณสักสามสิบตัวครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าในระหว่างการ ขนย้ายการเคลื่อนที่เนี่ย ก็จะมีในส่วนของการได้รับบาดเจ็บต่างๆนะครับ เมื่อผ่านไปนะครับก็ไม่มีกบตายครับ วันนี้มาล้างน้ำมาล้างทำความสะอาดครับ ก็ไม่เจอซากกบครับ แต่กบมีจำนวนน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นใครที่ จะเลี้ยงกบครับ ก็อยากจะให้แน่แง่คิดไว้นิดหนึ่งก็คือว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อครับ เขากินกันเองครับ เพราะว่าเราไม่เจอซากครับ การที่ไม่เจอซากแปลว่าเขากินกันเองครับ ตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็กครับ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ผมอาจจะ มีที่ขังที่อาจจะไม่หนาแน่นตัวเล็กๆอาจจะหลุดรอดออกไปได้ แต่ก็ นะฮะตามมุมนะฮะตรงมุมนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะ ตรงมุมนะฮะอ่านะฮะตรงมุมอาจจะมีการหลุดรอดออกไปได้ แต่ก็ ไม่น่าจะเยอะเพราะนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ครับว่า เขากินกันเองครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ตอนที่ผมปล่อยกบครั้งแรกเนี่ยก็จะประมาณสัก ปลายนิ้วก้อยเดี๋ยวเราไปดูครับว่ากบเมื่อผ่านไปสองสัปดาห์เขามีอัตราการโตเท่าไหร่ครับ สักครู่ครับ ครับผมนี่คือกบที่ผม ตักมาเป็นตัวอย่างครับ นะฮะสิบกว่าตัวนะฮะ ไซส์หรือขนาดก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ตอนที่ผมปล่อยกบครั้งแรกเนี่ยกบก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเซนนิดๆนะปลายนิ้วก้อยนะฮะ เราซื้อมาตัวละบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับจากตลาด สนามหลวงสองคลองทวีวัฒนานะครับไปซื้อมาทดลองสองร้อยตัวครับ ทีนี้เรามาดูครับ ว่ากบเนี่ยมีการแตกไซส์มากไหม นะครับอ่า นี่ครับ มันจะกระโดดครับก็เลยมีตัวป้องกันไว้นะครับ แตกต่างมากครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ ปลายนิ้วก้อยครับ นะฮะแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวใหญ่มากครับ เพราะนั้นกบที่เป็นกบตัวใหญ่ก็จะกินกบตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็ วิธีการป้องกันวิธีการแก้ไขก็คือ เราต้องขยันในเรื่องของการคัดเลือกนะฮะ กระโดดไปแล้วครับนู่น กระโดดไปแล้วครับ เราต้องคัดเลือกครับ คัดเลือกกบที่เป็น ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กออกจากกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมก็จะเอากบ นะครับ กลับไปไว้ในบ่อเหมือนเดิมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการเตรียมน้ำกบ หลังจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำครับ ตอนนี้เรานำน้ำลงไปใส่กลับไว้ ให้กบเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ จำนวนกบจากสองร้อยกว่าตัวก็เหลือเพียงแค่ ร้อยกว่าตัวนิดๆแล้วครับ แน่นอนครับเรายังไม่ไม่สามารถที่จะทำคัดทำการคัดไซส์กบได้นะครับเพราะว่าเออผมมีบ่ออยู่บ่อเดียวแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลองเลี้ยงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของการกบกินกันเอง ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ สำหรับอาหารกบจะสังเกตว่าผมมีถาดนะครับเขาจะขึ้นมากินเองนะครับสำหรับอาหารกบเราไม่ต้องโรยลงไปในน้ำนะครับ นะเขาจะขึ้นมากินเองผมมีสองถาดครับอีกถาดหนึ่งกำลังเอาไปทำความสะอาดอยู่ครับ สำหรับเมื่อน้ำเราใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการในการลดนะฮะเรียกว่าลด ความเครียดของกบหรือว่าในเรื่องของการกำจัดนะฮะกำจัดในส่วนของ ตัว แบคทีเรียบางตัวนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ นะฮะ เรื่องของเกลือครับ นะเกลือที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ปริมาณที่น้อยกว่าการเลี้ยงปลานะครับเพราะอะไรครับเพราะน้ำที่เราใช้ในการเลี้ยงกบก็น้อยกว่าด้วยนะครับอันนี้ผมใช้อยู่ที่ประมาณสักขีดหนึ่งนะขีดนิดๆนะประมาณนั้นนะครับสำหรับในส่วนของอาน้ำ นะครับผมใช้น้ำประปาในการเลี้ยงแต่ว่าผมไม่ได้ใช้การลดคลอรีนครับเพราะอะไรครับเพราะว่ากบเองเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ สำหรับทุ่นหรือตัวโฟมที่ผมเอามาลอยไว้นะครับ นะฮะ เนื่องจากว่ามันจะมีความหนาเยอะไปนิดหนึ่งนะครับผมก็เลยจะต้องมาตัดให้มันเป็น slope ครับการที่ตัดให้เป็น slope ก็ทำให้กบเนี่ยปีนขึ้นปีนลงได้ง่ายและสะดวกขึ้นครับ นี่คือการทดลองเลี้ยงกบในระบบไบโอฟลอคครับ นะฮะเป็นการเลี้ยงกบแบบสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ อ่านี่คือบ้านเพื่อนบ้านครับผมอยู่ในกรุงเทพเห็นบ้านเพื่อนบ้านไหมครับ ใกล้นิดเดียวครับถ้าสมมุติเราเลี้ยงปลา หรือเลี้ยงสัตว์น้ำ นะมันจะต้องมีกลิ่นครับเพราะนั้นไบโอฟลอคนะครับอ่านี่บ่อบ่อบ่อปลามีมีหลายบ่อนะฮะมีบ่อปลาหมอมีบ่อปลาช่อนมีบ่อปลาดุกมีบ่อปลากดเหลืองแล้วก็บ่อกบครับถ้าเราเลี้ยงไม่ดีนะครับ น้ำจะมีกลิ่นครับ เมื่อน้ำมีกลิ่นก็แน่นอนครับอาจจะไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับเพราะนั้นเราเลยเลือกเลี้ยงในระบบไบโอฟลอคครับสำหรับการถ่ายน้ำ นะฮะผมใช้ดูจากการสังเกตนะฮะอันนี้ก็น้ำชุดนี้นะครับผมเลี้ยงไปสองสัปดาห์ก็ถ่ายหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเรามาใส่เกลือกันเลยดีกว่าครับ นะเราก็ใส่เกลือธรรมดานี่แหละครับอ่า อ่านะครับใส่เกลือไปนะครับนะฮะ เราก็ โอ้พอดีอาหารลงไปในถาดนิดเอ่อเกลือลงไปในถาดนิดหนึ่งครับเราก็ใส่เกลือครับเขาก็อาจะ อ่าทำให้แบคทีเรียจุลินทรีย์บางตัวที่เป็นตัวร้ายก็จะ หายไปนะครับครับผมนี่คือการเลี้ยงกบในระบบไบโอฟลอคสำหรับคาลักคาลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขนะครับท่านใด นะท่านใดที่ เห็นว่า มีประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะ ส่งถ่ายข้อมูลนี้ไปเผื่อว่าจะเป็นประกายให้กับหลายๆท่านที่จะนำไปเป็นอาชีพหรือไปนำเป็นแนวคิดประยุกต์ใช้ขอบคุณอีกครั้งสำหรับท่านที่ส่งถ่ายข้อมูลนี้ไปยังเพื่อนของท่านครับคาลักคาลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขฝากไว้สำหรับการติดตามขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ